ขั้นตอนที่ 4 เราจะมาซื้อสินค้ากันนะคะ มาที่ซื้อหรือสั่งซื้อ เลือกซื้อหรือลดเพิ่มหนี้ เลือกสั่งซื้อสินค้าค่ะ กดโอเคค่ะ กดเพิ่มค่ะ ใส่เลขที่ใบสั่งซื้อ ใส่รหัสผู้ขายค่ะ จากนั้นก็มาใส่รหัสสินค้าที่เราจะซื้อเลยนะคะ ใส่จำนวนที่จะซื้อค่ะ สินค้าตัวต่อไปนะคะ ใส่จำนวนค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดบันทึกได้เลยนะคะ กด No ค่ะ นี่เราก็ซื้อสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ